ศึกป้องกันแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับเป็นการพบกันระหว่างมารัตกิกอเรียสครับในศึกประวัติศาสตร์ศึก Onex ถ่ายทอดสดนะครับในเขาเรียกว่าระบบ Pay-Per-View ครับวันเสาร์ที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งเจอกับทางมารัตกิกอเรียนนะครับเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของซุปเปอร์บอนหลังจากที่ซุปเปอร์บอนนะครับก็โค่นตัวพ่อคิกบ็อกซิ่งอย่างดีด็อกเตอร์จีโอปาโตเซียนมานะครับเป็นไฟท์ที่ต้องบอกว่าทำให้โลกตะลึงเลยครับเพราะว่าซุปเปอร์บอนนั้นเตะน็อกสิ่งสำคัญนะครับไฟท์นี้คือไฟท์ในความฝันของซุปเปอร์บอนนะครับเนื่องจากเขานั้นเคยแพ้ให้กับมารัตมาก่อนนะครับเป็นแค้นที่ต้องบอกว่าสุมซวงเข้ามาตลอด 4 ปีโดยก่อนที่ทั้งคู่จะเข้าสู่ชัยคาวันนะครับเคยประกบมือกันมาแล้วครั้งหนึ่งโดยมารัตนะครับเป็นฝ่ายสอยส่วนร่วงไปในเวลาเพียง 29 วินาทีของยกแรกเท่านั้นนี่เป็นเพียงสรุปผลมวยเท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นเราใครอยากจะดูลิขสิทธิ์แท้นะครับดูได้ทาง ONE Championship นะครับลองเข้าไปใน YouTube หรือว่า Facebook ของ ONE Championship ครับ เป็นการแข่งขันในรุ่นเฟเธอร์เวทครับเกมในฝันของซุปเปอร์บอนยกแรกเปิดมามารัตก็เดินใส่ก่อนครับหาจังหวะต่อยหมัดพยายามเดินเบียดนะครับเดินเบียดไม่ค่อยเตะเท่าไหร่นะครับก็จะเดินเบียดต่อยหมัดอย่างเดียวเลยซุปเปอร์บอนเองก็อาศัยจังหวะถีบซ้ายแล้วก็เตะซ้ายเบาๆไปก่อนครับประคองเกมไปเพราะว่ามวยคู่นี้ต่อย5ยกครับยก2มารัตยังเดินไม่หยุดครับซุปเปอร์บอนเองก็อาศัยลูกถีบซ้ายแล้วก็เตะขวาแรงๆมียับซ้ายแล้วก็หมุนออกซ้ายอยู่เหมือนกันครับดูท่ามารัตเนี่ยหวังจะจับตายซุปเปอร์บอนลูกเดียวเลยครับยก3มารัตก็เดินครับมีอัปเปอร์คัตซ้ายแล้วก็เตะขวาเสริมเข้าไปบ้างซุปเปอร์บอนเองก็เริ่มโต้ด้วยเพลงแข้งหนักๆครับหมุนออกซ้ายเตะซ้ายสลับกับเตะขวาแถมมีหมัดยับคอยกวนตลอดเวลายกที่4ครับมารัตยังเดินอยู่เดินไม่หยุดนะครับก็ลุ้นว่าซุปเปอร์บอนจะหมดไม่หมดเท่านั้นเองครับซุปเปอร์บอนเองนี่อาศัยจังหวะดักแทงเขาแล้วก็เตะเน้นๆครับในช่วงยกนี้ถือว่าถ้าเป็นมวยไทยนี่กินมาทั้งตัวแล้วครับเหลือแต่หัวแล้วนะครับยก5เปิดมาก็ไม่มีอะไรครับมารัตพยายามเดินเข้าหาแต่ว่าทำอะไรได้ไม่มากครับก็มีเสียวหน่อยในช่วงแรกที่เตะขาซุปเปอร์บอนล้มลงไปนะครับแฟนมวยก็เฮเหมือนกันแต่ว่าซุปเปอร์บอนอาศัยลูกหนักครับดักแทงเข่าดูเหมือนมารัตจะหยุดไปเหมือนกันหลังจากนั้นครบ5ยกครับซุปเปอร์บอนก็อาศัยฝีมือที่เหนือชั้นกว่าครับเอาชนะมารัตไปได้ประเดิมการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของซุปเปอร์บอนไปได้อย่างสวยงามครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับเพื่อนๆคิดว่าซุปเปอร์บอนจะไปเจอใครดีในไฟต์หน้านะครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับอยากให้เจอใครที่ว่าจะเหมาะสมแล้วก็มันๆหน่อยซุปเปอร์บอนนะครับได้ทั้งมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งเลยซึ่งตอนนี้เขาก็ประกาศตัวเองอย่างเต็มที่แล้วนะครับว่าเขาคือเบอร์หนึ่งของโลกในคิกบ็อกซิ่งรุ่นนี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามครับนี่คืออัปเดตผลมวยจากช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ